14 เมษายน
ที่วันที่ 14 เมษายน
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 14 เมษา
เมษามาอีกแล้ว
14 เมษายน
วันที่ 14 เมษายน
14 เมษายน 14 เมษายน
14 เมษายน
14 เมษายน
ยังเหมือนเดิมเลือด
กับที่บเราในรุ่นเก็บตะวันช่อง 831และมาเจอกันอีกครั้งในรอบปี
อยากให้พวกเราเก็บตะวัน กลมเกลียวเหนียวแน่นกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ไม่เคยได้รับมานานแล้วปีนี้ดีใจมาครับได้มา แต่ถ้าว่ารักไม้ผมรักหมาก็เพื่อนเพื่อน
การยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่าน
รักเพื่อนทุกคนครับ
รักทุกคน
พบกันค่ะเพื่อน
รวมพลังความรักกันนะคะ
เจอกันคิดถึงเพื่อน
ยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะจ๊ะ รักนะจ๊ะ
ทำมาหนุนด้วยว่าผู้ฟันเพื่อนคือเพื่อน มีเลยช่วยเลือกกันนะ
เจอกันแน่นอนนะจ๊ะ
เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของต่างรุ่นหมอต้นและก็หมอปลาย
เก็บตะวัน 2831 พบกันนะคะ
เพื่อนที่ไม่เคยได้เจอก็ได้เจอกันเพื่อนที่ไม่กล้ามาก็ได้มาเราถือว่าเราเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน มีคำว่าเพื่อนเก็บตะวันอย่างเดียว
ขอบคุณมากเพื่อนๆที่เสียสละเวลาในการมารวมกิจกรรมงานเก็บตะวันของเราในปีนี้
ยังน้อยยังมีเพื่อนฝูง